การตรวจสอบค่า เอส เจ อาร์ Quartile แล้วก็หาค่า Percentile นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องมือจะเป็นตัว SCImago เมื่อกี้นะคะ คลิกมา จะใช้ตรวจสอบวารสารก่อนส่งตีพิมพ์นะคะ สามารถแยกได้ตามสาขาวิชาปีที่พิมพ์นะคะ มีค่าเฉลี่ยวารสารที่ได้รับความนิยมจาก Scopus แล้วก็จะมีค่า H index แยกตามจำนวนบทความให้ด้วยนะคะ ตัวอย่างนะคะ เราสืบค้นจากวารสาร ไอ ทริปเปิล อี Sensor นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ใส่ชื่อวารสารลงไป ก็ระบบจะแสดงเป็นรายชื่อวารสารนะคะ แล้วก็คลิกชื่อวารสารเข้ามานะคะ รายละเอียดของวารสารก็จะมีตามนี้นะคะ จะมีประเทศนะคะ ชื่อประเทศที่ตั้งวารสารนะคะ subject สาขางานวิจัยของเขานะคะ ครอบคลุมอะไรบ้าง ก็จะมีทางด้าน electrical electronic engineering นะคะ physical astronomy นะคะ ก็จะเป็นทางด้าน instrumentation นะคะ แล้วก็ตัวสำนักพิมพ์นะคะ แล้วก็ค่า H index ของวารสาร คุ้นคุ้นไหมคะ อันเมื่อกี้จะเป็นของอาจารย์ใช่ไหมคะ เป็นแบบ individual อันนี้ก็จะเป็นค่า H index ของวารสาร ก็อ่านค่าก็คล้ายๆกันนะคะ ก็คือจะบอกว่าวารสาร ไอ ทริปเปิล อี Sensor Journal นะคะ มีค่า H index นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หมายความว่าผลงานวิจัยจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง บทความจากทั้งหมดนะคะ ได้รับการอ้างอิง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครั้งหรือมากกว่านะคะ ตัวนี้จะเป็นประเภท journal นะคะ แล้วก็หมายเลข ไอ เอส เอส เอ็น นะคะ แล้วก็ปีนะคะ ครอบคลุมผลิตตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนนะคะ นี่ก็ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็จะมีขอบเขตนะคะของวารสารว่าตีพิมพ์ด้านไหนนะคะอ่ะแล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ มันจะมีหน้าบอกว่าตัว quartile ของตัววารสารเนี้ยคืออยู่ใน Q ที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีบอกให้ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะแบ่งเป็น สอง subject นะคะ ก็คือที่พูดไปเป็นด้าน electrical นะคะ แล้วก็ทางด้าน instrumentation นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ สีเขียว คิว หนึ่ง นะคะ ก็จะมีบางปีที่เขาหลุดไปตกไปอยู่ที่ คิว สอง นะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ ที่เขาจะบอกว่าเขาเด่นทางด้าน electrical นะคะ ถ้าไปค้นใน Scopus ตัวนี้ก็จะแสดงค่าตัวเป็นสาขานี้ก่อนนะคะ จะไม่แสดงสาขานี้ขึ้นนะคะว่าเขาจะเด่นด้านนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสีส้มนะคะ ก็เป็น คิว สาม แล้วก็สีแดง คิว สี่ นะคะ ซึ่งเราก็สามารถดูค่าของเขาได้ว่า วารสาร ที่เราจะตีพิมพ์เนี่ยอยู่ค่า Q เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใน ตัว Scopus จะไม่ได้บอกใช่ไหมคะ ก็คือใช้หลักการที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะ ก็คือนับจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็คือเป็น คิว หนึ่ง นะคะ ที่เขาจะบอกค่า Percentile ให้นะคะ ทีนี้นะคะ category ที่วารสารนะคะ ถูกจัด Quartile จะนำไปใช้ในการคำนวณหา Percentile ของวารสารนะคะ สามารถดูค่า Quartile ของวารสารได้แต่ละปี จะเป็นกราฟหรือว่าจะเป็นตารางแบบนี้นะคะ ก็จะมีให้นะคะ แล้วก็ การหาค่า Quartile นะคะ ของ วารสาร ไอ ทริปเปิล อี Sensor นะคะ เขาจะบอกค่า best Quartile นะคะ ก็คือนี่ค่ะ เขาเด่นทางด้านนี้ Electrical นะคะ อยู่ที่ คิว หนึ่ง นะคะ แล้วก็ค่า เอส เจ อาร์ นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ก็อธิบายไปแล้วนะคะ ตัวค่า เอส เจ อาร์ นะคะ ก็จะคำนวณจากการอ้างอิงของฐานข้อมูล Scopus นะคะ แล้วก็ ตัวค่า Quartile นะคะ ของ ตัว SCImago นะคะ จะมีการปรับทุกเดือนสิงหาของทุกปีนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ยังเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ อันนี้จะ มีการปรับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็จะมีกราฟแสดงให้ค่ะ เราก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากหน้า รายละเอียดวารสารนะคะ ทีนี้เราจะมาดูค่า Percentile ของ Journal Rank นะคะ สมมุติว่า เราอยากหาค่า วารสาร ตัว ไอ ทริปเปิล อี Sensor Journal นะคะ นะคะ เรามาหน้านี้ก่อน ก็คือการหาค่า Percentile นะคะ จะมีสามารถสืบค้นได้จาก subject area นะคะ category นะคะ เลือกประเทศแล้วก็ประเภทวารสาร แล้วก็เลือกปีกรอกปีได้นะคะ ทีนี้เราจะมาหา ค่า Percentile ของวารสารชื่อนี้ แต่ที่จริง เราไปดูใน Scopus ก็ได้นะคะ แต่นี้เราจะพามาแนะนำวิธีการ คิดคะแนน Percentile นะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ เขาจะมีเด่นด้านสองสาขาใช่ไหมคะ Electrical กับ Instrumentation นะคะ ตัวนี้เราจะดูว่าทางด้านนี้นะคะ เป็นอะไรนะคะ แล้วก็มาเลือกประเภท Journal นะคะ แล้วก็กด Apply จะเห็นได้ว่า ตัว วารสารทางด้านสาขา Instrumentation นะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ รายชื่อนะคะ แล้วก็ เราจะค้นหา วารสารชื่อนี้นะคะ แล้วก็ต้องเลื่อนหาเองนะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆจนพบนะคะ อย่างตัวอย่างของเราจะไปปรากฏอยู่ที่ลำดับที่ สิบเจ็ด นะคะ จะบอกว่าอยู่ที่ คิว หนึ่ง อ่ะ อันนี้ผิดนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็คือการคำนวณ Percentile นะคะ จะเป็น ระบบจะแสดงเป็น best to worst นะคะ ก็คือ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ อันนี้ไม่ได้แก้ ทีนี้เราจะมาคำนวณตัว Percentile นะคะ เราก็จะเปลี่ยนจาก word to best นะคะ ก็คือใช้การ คำนวณอย่างนี้นะคะ ก็คือ เอาลำดับทั้งหมดนะคะ ของวารสารทางด้านสาขา instrumentation นะคะ instrumentation นะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ลบด้วย สิบเจ็ด แล้วก็บวก หนึ่ง ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ Percentile ของวารสารก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบ คูณด้วย ร้อย นะคะ เท่ากับ แปดสิบเจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเขาจะอยู่ที่ คิว หนึ่ง ก็คือจะบอกตรงนี้นะคะ คิว หนึ่ง ก็คือค่า Percentile เขาอยู่ตรงนี้นะคะ ในกรณีที่เราไม่อยากกลับไปกลับมาหน้า Scopus ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ข้อสังเกตอีกอันนึงก็คือถ้าเราจะไปหาว่า ทางด้าน electrical ของเขาอะค่ะ อยู่ Percentile เท่าไหร่นะคะ ตัวตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นค่า electrical เป็น subject สาขา เออไม่ใช่ category นะคะ เป็น electrical นะคะ แล้วก็เลือก journal เหมือนเดิมนะคะ ตัววารสารก็จะอยู่ที่ลำดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ จากทั้งหมด หกร้อยสามสิบหก รายชื่อนะคะ ทางด้าน category นี้นะคะ เมื่อคำนวณ Percentile แล้วนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คืออยู่ที่ คิว หนึ่ง เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเด่นทางด้าน electrical นะคะ